ถึงบ้าน มา
กูกู
เรียนเร็วขนาดนี้รุ่น
หืม เดี๋ยวว่ารุ่นแล่นเร็ว
เรียนเร็ว
เออรุ่นแล่นเร็ว
น้ำกำลังพอดีเลย อืม
ยังล่ะ ตุบตุบตับตับ
ถึงจะอยู่ขนาดเลยลูก นี่วะ มันที่นี่ ไม่ได้บุกอ่ะ
มันขึ้นขึ้นหลายอยู่เวียนมาหายไปใส่หมด
เนี่ยล่ะงู
งู
โอ้
งูกับปู่อยู่น้ำกันอีกแล้ว
โอ้โห โอ้ หลอดมือ จะหลุดเลย
เด้ฟูเอาเราเอาเรา เขารุ่นเดียวกันหมด
หัวกันอีกแล้ว พูดลูกแหงละตัวนึงเด้ง โอ้โห อืม
เอาเลยลูกอันนี้ จับเลย
อืม
อืมอยู่นี่ เอบ่เหยียบเลยบ่
อืม อืม
นี่ละนี่ละ
โค้งนะบ่
อืมเรียนขึ้นคนตัวใหญ่นี่
<laughs>
อืม ครับ
อืมเริ่มตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยแล้ว
อืม
อืมอืม
อืม เนี่ย
อืมอืม ดูวะ
จมเลยอ่าคอ
ดู โอ้มือเย็น
<laughs> คอ
ลงในหัวด้วย
ในหูในหู มีอะไรไหม
เดี๋ยวปู
ไม่คุยเลยวะ ไม่มีอะไร
นี่ครับตัวนึงสิ
ใช่โอ้นี่
โอ้ตัวนี้ ดี
อืม
เต็มไม้เต็มมือตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ครับตัวนี้ นี่ก็ได้เขียงแล้ว จะนี่ไง เรื่อย
อืม
โอ้
อืม
โอ้
เข่ง
บ่เห็น บ่เห็นหางเลย นี่นี่ตัวนี้บ่เห็นหางให้กัน โมเขา
อืม โอ้แต่ละตัวมันรอดมือ นี่ครับเห็นแต่ที่ตกขึ้นแล้วสิ
โอ้
ใช่
ข้างคุณ อ่า
อืม
อ่าใครขึ้นมาเนี่ยจักหน่อย
อยู่ว่ารู้นี่ครับตัวหนึ่ง
อ่า
อืม นั่นละเห็นแล้วครับ
เอาแม่เอาแม่
อืม
อืม
โอ้รุ่นอยู่ไรขนาดเลย
ไปทำหาปลาคอหน่อย
แม่น ใช่ โอ้ยเลย อืมสีครับตัวนึง
เนี่ย
อืม อ่ะ
อืม โอ้โหสอบสอบ
เดี๋ยว
ขนาด
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ให้ดำ ครับ
หมดบ่
ใกล้ชิมาเราขึ้นแดงแล้ว
เดี๋ยวลูก
อ่ะโอ้
เบิดไว้ก่อนเลย
ปี
เย
โอ
เที่ยงลง้เล่น
้
ยดำ
คุณนะพี่บิ๊ก
นาทีเนาะ อ่า
อ่า
เนี่ยตัวใหญ่ๆน่ะ มีสองตัว
นะ
ดูนะโอ
อือหือ้
นี่ปลา
ตัวใหญ่อีหลี
ปลาดุกบ่
พี่บิ๊ก
เอ้ย
กำปั้นเทียบเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนั้นมันมีมั้ง
กำปั้นเทียบเบิ้งตุ่ม
กำปั้นตุ้มเนาะ เนี่ย
เฮ้ยตัวนี้
ตัวนี้
โอ้
ตัวนี้ยังไงกว่าอีก
อืม
ตัวนี้แห้งไงกว่าเก่า
พอไง
ไปลืออยู่
อันนี้ปลาดุกบ่
ครับลูก
ให้ปลาดุก
นี
เดี๋ยวนำเอาเพราะจะ
่
เอา
<coughs> จะบรรทุกถึงซาเล้งครับ
เนี่ย
เดี๋ยวซาเล้งหนัก
เนี่ย
จะบรรทุกซาเล้งไปให้เจ้าของสาครับ
ปลาดุก โอ้ย
ไปนี่
ไป
ไป
มา
ให้เราพ่อขึ้นซาเล้ง
ทางไปทางมันเด้อให้มาซาไปก่อน
เอาไป เอาได้ทั้งปลาดุกไปแล้ว ไปแล้วทั้งปลาดุกทั้งปลา
เอาแล้ว
เอา
เอามาแล้วในอาหารเป็นประคอเนี่ย
เนี่ยถ้าเอาปลาคอใหญ่
ผมได้เด้อครับไป
ไปเอาไอเล่ไป
เอาตัวนี้ของ
ตามก้นกันไป
ของไป
จ้ะ
เดี๋ยวไปบรรทุกขึ้นซาเล้งให้เอาไปค้นให้เจ้าของสาครับ โอเคได้ครับผมสวัสดีครับ
ต้องให้เจ้าของสระไว้